สวัสดีค่ะ
เพราะเห็นว่า
เอ้าแสนดีทำอะไรลูก แสนดีทำอะไร
ทำงาน
โอ้ทำงานแสนดีเอาไหนบอกว่าทำบ้านตอนนี้แสนดีทำงานแล้วเหรอโอ้แสนดีพิมพ์คอมเหรอลูกใช่ไหม แสนดีเก่งจังเลยอ่ะโอ้โห เรียกพ่อมา พ่อแสนดีทำงานโอ้โหแสนดีแสนดีอยากเก่งคอมเหรอคะแสนดีทำงานเหมือนใคร
ทำงานกับป๊าป๊าเลย
อ๋อทำงานเหมือนป๊าป๊าเลยเหรอคะนี่เอาตั้งไว้ข้างบนมันจะได้ไม่ตกนะ นี่ว้าวแสนดีทำเองเหรอคะแสนดีเก่งจังเลยอ่ะแสนดีเปิดเพลงให้พ่อฟังนี่เอากดเปิดเพลงให้พ่อฟังสิ ตึงตึงตึงแสนดีพิมพ์เพลงอะไรเอาเพลงอะไรคะ
เพลงกุหลาบ
เอาเพลงกุหลาบพิมพ์เข้าไปพิมพ์เพลงกุหลาบลงไปก่อนอ่ะตึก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 พิมพ์ สาพิมพ์โอ้สองมือเลยอ่ะทำใหม่สิทำให้พ่อดูใหม่สิโอ้โห กดเป็นด้วย <laughs> เก่งจังเลยอ่ะเต้น
เจ๊ ขอนี่
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงกุหลาบร้องยังไง เอา เพลงกุหลาบร้องยังไงกุหลาบดอกนี้อะไรนะ โอ้แสนดีทำงานเหรอแสนดีทำงานเก่งเหรอคะ แสนดีทำงานเก่งไหม
ทำงานเก่ง
เก่งที่สุดใน
ในโลกของป๊าป๊าคุณแม่
อ๋อในโลกของป๊าป๊าและก็ของแม่ด้วยแสนดีทำงานเก่งโอ้เด็กอะไรเนี่ยทำไมทำงานเก่งอย่างนี้เนี่ย โอ้มีโน้ตบุ๊กส่วนตัวเหรอคะแสนดีมีโน้ตบุ๊กส่วนตัวด้วยเหรอ โอ้ อะกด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 ตึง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 โอ้ทำงานอะไรล่ะ ทำงานหาเงินได้เยอะๆนะ โอเค
เดี๋ยวฉันมีขนมช็อกโกแลตนะ
เรีย หรอแสนดีทำงานแล้วแสนดีจะไปซื้อขนมช็อกโกแลตให้พ่อเหรอ อร่อยจังเลยแสนดีแสนดีเลี้ยงพ่อใช่ไหมแสนดีหาเงินได้เยอะๆแล้วแสนดีเลี้ยงพ่อได้ไหม
เนี้ยค่ะ
โอเคอ่ะทำงานต่อค่ะทำงานต่อนะโอ้ยเก่งจังเลย
กดเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรคะ เอาเพลงอะไรนะ เพลงอะไร เพลงอะไรคะ
กดปุ่มแล้ว
เอากดปุ่มแล้วเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเพลงเอาเพลง
เพลงอะไรดีนะ ฮะ เพลงอะไรเอาทำไมมือเป็นอย่างนั้นอ่ะสองมือสิกดสองมือสิตึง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 เพลงอะไร กุหลาบดอกนี้
พอนพอน
ฮะ
พอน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  พอน
ฮะ เพลงอะไรนะ <laughs>
พ่อคนนี้
นี่หรอ
ชื่อป๊าป๊าเหรอ
โอเคค่ะอันนี้อะไรนะ ไหนพ่อดูหน่อยชื่อมันคืออะไรหรอ อ๋อมันคืออะไรมันคืออะไรไหนพ่อดูก่อนมันเป็นธงชาตินี่ ธงชาติอะไรเนี่ย ID อะไรนะพอย ทำอะไรแบบนั้นน่ะอ๋อทำงานต่อทำงานพ่อไม่กวนแล้วนะพ่อไปก่อนนะ พ่อไปก่อนนะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากอะไรนะ
ฝากติดตามมายังใครให้เห็นนี้ได้นะบ๊ายบาย
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แสนดีด้วยนะคะ mini heart ก่อนชงจูบด้วยโอเคชงจูบ โอเคทำงานนั่งทำงานต่อนั่งทำงานต่อโอเค